สวัสดีครับป๋าเปี๊ยกอยากแคสครับผมมาใน EP ที่ 17 แล้วครับ กับการ preview เกมของFamicom นะครับผมซึ่งเกมที่ผมจะแนะนำวันนี้ครับ เป็นเกมที่สนุกมากๆนะครับ เป็นซีรีส์ของ Downtown Nekketsu Monogatari นะครับ หรือที่เราเรียกสั้นๆ สมัยก่อนว่า Kunio นั่นเองครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า Downtown Nekketsu March Super Awesome Field Day ครับ หรือที่เราเรียกกันสมัยก่อนว่า KunioSport นั่นเองนะครับ มาลองดูกันเลยครับผมเล่นเป็นเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นนะ เกมนี้สนุกมากครับ เล่นได้ 2 คนพร้อมกันนะครับ ผมเชื่อว่าทุกๆท่านที่โตมาในยุค Famicom จะต้องชื่นชอบซีรีส์คุนิโอะมากอย่างแน่นอนนะครับ ผม ด้วยความ ยินดีเลยที่ผมจะเล่นเกมนี้ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะ คงจะไม่ preview แบบเกมอื่น เพราะว่ามันไม่ใช่ arcade ครับเพื่อนๆ เกมนี้เกิดในปี 1990 ครับ ของ Techno Japan Corp นะครับผม 1990 พอมันไม่ใช่ arcade มันมีวันที่จะเล่นจบนะ อ่ะ เดี๋ยวลองมาดูกันครับ เรื่องต้นเนี่ย ตามหน้าจอเลยครับ เราจะเลือก Player 1 2 3 4 เนาะ ถ้าเกิดว่าเราจะเล่น 4 คนเราต้องมีอุปกรณ์ต่อเสริมนะครับสำหรับ Famicom โดยเฉพาะนะ แต่โดยทั่วไปเราสามารถเล่นได้ 2 คนอยู่แล้วนะครับ ในที่นี้ผมเล่นคนเดียวนะครับ เขาบอกว่าเราจะเลือกทีมอื่นไหมนะครับ ถ้าเรากด EEA ตัวนี้นะครับ ก็คือเราไม่เลือกนะครับ เราจะเป็นทีมสีขาวคือทีมของคุนิโอะนะครับ แต่ผมจะเลือกครับ อย่างสมมุติว่าผมจะเล่นเรนโคนะครับ เรนโคคือทีมสีเขียวครับ เรโบ เอ้ยเลโฮ เลโฮคือทีมสีแดงนะครับ ฮานาโซนะครับ ก็คือทีมของสีน้ำเงิน อันนี้ทีมของริกิคุงนะครับ แล้วก็อันนี้คือเรดเกสึนะครับ เรดเกสึนี่คือทีมของคุนิโอะผมเลือกสีเขียวแล้วกันนะ ผมคงเล่นได้ 1 รอบนะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันครับ อันนี้คือ BGM เซนตาคุก็คือเขาให้เลือกเปลี่ยนเพลงนั่นเองนะครับ ซึ่งสมมุติว่าเรากดให้เราสามารถที่จะเปลี่ยนเพลงได้ นะครับผม ซึ่งเราก็กด A เพื่อฟังได้นะ มันก็จะเป็นเพลงนี้ตอนที่เราเล่นฉากแรกคือ Cross Country นะครับ ซึ่งมันจะมีเพลงเบอร์ 5 กับเพลงเบอร์ 6 เนี่ย ที่ผมคิดว่ามันไม่ได้อยู่ในเพลงหลักเนาะ เนี่ยเพื่อนๆลองเห็นว่ามันจะมี 5 6 เพลงถูกไหมครับ แต่ว่ามันจะเลือกมาเพลงให้เรา 1 2 3 4 เนาะ เพลงที่ 1 ก็คือเพลงนี้นะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ผมจะเปลี่ยนเพลงที่ 2 เป็นเพลงที่ 5 แล้วกันนะ สนุกสนานดีนะครับ โอเค โอวาริก็คือเลิกนะครับตามนี้อ่ะทีนี้เกมนี้ครับ ตัวบนสุดเนี่ยคือเกม Start ครับ ถ้าใครอ่านคาตาคานะออกก็จะเล่นง่ายมากเลย Cross Country ครับฉาก 1 เกมนี้จะมีแค่ฉาก 4 ฉากนะ อันที่2เนี่ยคือเล่นกี่รอบครับ2ไคก็คือ 2 รอบเนาะ3รอบ 4 รอบ 5 รอบเงี้ยครับ ผมแนะนำเพื่อนๆครับ ถ้าเกิดว่าชอบเกมนี้แล้วก็อยากเล่นผ่านไปจนถึง 4 ฉากครับ มันควรจะเล่นเกมนี้หลายรอบนิดนึง เพราะว่ามันต้องทำแต้มครับ บางครั้งเพื่อนๆอาจจะพลาดก็ได้ นะครับในการทำแต้มแล้วมันชนะทีมอื่นไม่ได้อะมันจะไปต่อจนถึงฉาก 4 ไม่ได้เนาะอันนี้ก็คือเวลานะครับ อันนี้คาเซวะก็คือให้มี mechanic ลมไหมนะครับ ผมจะให้มี mechanic ลมนะครับ ฉากหนึ่งผมจะเลือกสัก เพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปนะ ผมเลือกสัก 3 ครั้งก็แล้วกันนะ เผื่อไว้ก่อนนะครับ เผื่อไว้ก่อน อ่ะ เกมสตาร์ทเลยนะครับ เนี่ยครับ ตัวละครเนี่ยมันก็จะมีทีมทีมหนึ่งนะครับ มันจะมีกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 นะครับผม มี 6 ตัวนะครับ แล้วก็ตัวเลขคือ HP ของมันนะ มันมีโอกาสที่จะตายได้นะครับ อย่างนี้ HP 140 โดนทุบไม่กี่ทีก็จะน็อกไปเลยนะครับ ควรจะเลือกอึดๆหน่อยนะ ฉากวิ่งนะครับ แล้วก็ควรจะเลือกตัวที่วิ่งเร็วประมาณหนึ่งนะครับผม ผมจำไม่ได้ว่าสีเขียวเนี่ย คือแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีจุดเด่นต่างกันครับ บางตัวอาจจะเล่นฉากต่อสู้ได้ดี บางตัวอาจจะวิ่งเร็ว บางตัวอาจจะวิ่งช้ามาก อันนี้เพื่อนๆต้องไปลองเล่นกันเองครับ เพราะนั้นทำให้เกมนี้มีความสามารถในการเล่นซ้ำหรือ replayable ได้เยอะนะ ผมลองเลือกมั่วๆนะ ผมเลือกคูตามะคูมาตะแล้วกันนะ ผมจำไม่ได้แล้วแหละว่าตัวไหนมันวิ่งเร็ว ฉากหนึ่งมันควรจะเลือกตัวที่วิ่งเร็วนะ กดหน้าหน้าสองทีมันจะวิ่งครับ ซึ่งตัวนี้วิ่งช้าเด้อ <laughs> ไม่ ผมจะไหวไหมเนี่ย ปึ๊บ เมื่อกี้สังเกตครับ ถ้ากดสตาร์ทมันจะมีคะแนนขึ้นครับ อย่างเนี้ยโยจิโอโยจิโนะนะครับ ได้ 30 แต้ม แสดงว่าเขาเข้าฉากคนแรกครับ ผมอ่ะ คุมาตะคือชื่อแรกสุดนะ ผมเข้าเป็นคนที่ 2 ผมได้ 10 แต้มนะครับ คุนิโอะเข้าที่ 3 ได้ 5 แต้ม และโมชิสึกิเนี่ยเข้าที่สุดท้ายได้ 0 แต้ม เพราะนั้นเพื่อนๆจะต้องรีบวิ่งในแต่ละฉากให้ถึงไวที่สุดครับ เพื่อทำคะแนน ผมลงน้ำนะครับปื๊ดตื้อเพราะผมวิ่งช้ามากตัวนี้ ไม่น่าเลือกมาเลย กดกระโดดนะครับ ใช้ A กับ B กดพร้อมกันนะครับ ถึงจะกระโดดนะครับ การหยิบของ 1 ครั้งนะครับ จะได้คะแนนด้วยนะ โอ้ย โอ้โห ที่ 4 เลยนะครับ ผมเลือกตัวแย่มากอะ่ะ กด B นะครับ จะเป็นการขว้างของนะครับผม แล้วก็กด A จะเป็นการดื่มนะครับ เวลาเก็บของเนี่ยมันจะได้แต้มด้วยนะ ขว้างของก็จะได้แต้มด้วยนะครับ สวยแล้ววิ่งโคตรช้าเลยคุตามะเอ้ยคุมาตะ คุณจะสังเกตว่าโมชิสึกิครับสีแดงวิ่งเร็วมากนะ นี่คือข้อได้เปรียบของมันนะ โอ้โหวิ่ง <laughs> ชิบหายแล้ว จะสู้ได้ไหมเนี่ย คือตัวที่วิ่งช้าแบบนี้ครับ ส่วนใหญ่ในฉากต่อสู้อาจจะทำอะไรได้ก็ได้นะ แต่ผมจำไม่ได้เลยแหละ ตื้อตื้อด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 ื้อตื้อดื้อโหวิ่งจนแบบ cross out เลยอะ ถ้าโจมตีศัตรูก็จะ ได้แต้มด้วยนะนี่ลองกดดูนะครับ แล้วก็ถ้าโดนโจมตีอ่ะมันก็จะเสียแต้มด้วยนะ โหดมากอ่ะ ขึ้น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 ครับ ซึ่งแต้มเนี่ยมันจะเป็นแต่ละฉากนะ ใช่เปล่าวะ ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวเล่นไปจนจบก่อน ทำไมผมได้35แต้มเองวะ ฉากนี้สามารถขึ้นไปวิ่งข้างบนได้นะ แต่ว่ามันวิ่งช้า <laughs> คือวิ่งข้างบนข้อดีคือมันไม่ได้เจอศัตรูครับ ก็คือ AI มันไม่ยุ่งกับเรานะ โอ้โห ตายไม่น่าเลือกคูมาตะเลยอะ ไอ้คูมาดะนะ คูมาดะ มีเต้งๆนะ ใครที่เรียนญี่ปุ่นก็พอจะอ่านได้นะครับ เพราะเกมญี่ปุ่น ไอ้เกมญี่ปุ่นของ Famicom มันไม่ค่อยมีคันจินะ ตรงนี้ถ้าเราเก็บไอเทมนะครับ มันจะว่ายน้ำได้เร็วขึ้นนะ แต่เราจะโจมตีศัตรูไม่ได้นะครับ เพราะนั้นผมเสียเปรียบอย่างรุนแรงมากเลย ฉากนี้ อันนี้น้ำมันจะกดเราด้วยนะ โอ้ย cross out อีกแล้วว่า ผมว่าเป็นคะแนนรวมครับ ซึ่งผมว่าผม cross out บ่อย cross out เนี่ยนี่อันนี้หายใจไม่ทันนะครับ cross out มันน่าจะลบแต้มด้วยแหละ เดาว่านะ ดูดิ ผมแต้มต่ำสุดเลยอะ นี่อย่างเงี้ยเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเราแต้มต่ำอะ มันมีโอกาสที่เราจะแพ้ตอนท้ายด้วยนะ อันนี้ก็ขึ้นหัวนักศึกษาได้นะ อุ้ยแต่มันวิ่งโคตรช้า โอ้ยโคตรห่วยอะ <laughs> ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ลองดูครับ เดี๋ยวมันจะคิดแต้มให้เรา cross country นะ ก็คือวิ่งผ่านเมืองนั่นเองนะเรโบครับได้ที่1ครับ150 แต้มนะครับเลเกสึครับสีขาวได้100แต้มนะครับ สีเขียวครับของผมเลนโคนะครับได้50แต้มครับที่3เนาะ ฮานาโซนะครับได้10แต้มสีฟ้านะครับ ซึ่งมันจะเอาไปรวมกับคะแนนที่ผมวิ่งเมื่อกี้ ซึ่งโห เพื่อนๆครับ ผมโดนโจมตีไปนะครับเนี่ยจาก230เหลือ204นะครับ เพราะนั้นมันจะต้องรอฟื้นคืนนิดนึงนะ เนี่ยจะเลือกฮายามิเนี่ยมันก็เลือดน้อยนะ มีโอกาสจะตายได้นะครับ โคได นิชิมูระนะครับ มีซาวาคุชินะครับผมลองเลือก ผมเลือกโคไดดีกว่ามั้ง เพื่อความชัวร์นะ ต้องวิ่งเร็วกว่านี้ครับ ฉากเนี้ย นี่ถ้าวิ่งก่อนมันจะอย่างนี้นะครับ โดนตัดแต้มไหมไม่โดน โอ้ยเข้า เก็บอาวุธครับ เอาตกน้ำอีก โอ้โหเก็บก่อนครับเก็บ กด A นะมันจะทุบนะ โอ้ย เร็วมาก AI แม่ง แกล้งกันชัดๆจะโอ้ยไม่ไหวแล้วครับ ห้ามไอ้นี่นะ ห้าม cross out cross out อีกแล้วครับโดนตัดแต้มจริงด้วยครับ โอ้ยไม่ได้เก็บอะ ลมเนี่ยมันจะพัดให้เราวิ่งช้าลงนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวมันมีวิธีโกงอยู่นะเพื่อนๆผมเก็บมาก่อน จริงมันมีวิธีโกงยอดฮิตที่คนชอบใช้กัน เพื่อให้ชนะผ่านไปฉากต่อไปได้นะแต่เดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมจะรอดไหมเนี่ย ต้องกด AB คู่กันนะ แล้วกดขึ้นด้วยนะมันถึงจะกระโดดเอ้ยมันถึงจะขึ้นไป ผมยังไม่ยุ่งกับใครนะครับเดี๋ยวผมไปใช้วิธีขี้โกงเอา ตอนท้ายเดี๋ยวทำให้ดูครับในกรณีที่เพื่อนๆมันบอกว่า โอ้ยไม่ได้ครับ เก็บไม่ทันอ่ะเก็บไหมเนี่ย เก็บทันครับโอเค เดี๋ยวผมจะขี้โกงแล้วไม่งั้นผมอาจจะไม่ผ่านได้วิธีขี้โกงคืออย่างนี้ครับ อยู่ในน้ำเนี่ยให้รอตีครับ ให้ตี เพื่อน คู่แข่งครับให้เละตุ้มเป๊ะเลยครับ เพราะว่าตีหนึ่งครั้งจะได้แต้มครับ แล้วก็รอตีเลยครับ ตีให้ตายเลยก็ยังได้นะ โหดมาก โอ้ย <laughs> ต้องไปตีฉากหน้ามั้ง เนี่ยต้องรอตีตรงนี้ครับ เดี๋ยวดูซิผม150แต้มผมยังตีไม่เยอะเท่าไหร่นะ รีบไปรีบไปรีบไป เข้าก่อนเลยครับที่150แต้มผมไม่ต้องไปตีมันละ เข้าก่อนไงก็คุ้มครับ ผมจะรอดไหมวะคะแนนรวมมันไม่บอกด้วยนะเพื่อนๆ เพราะนั้นรอบหน้าผมควรจะต้องใช้วิธีการตีอะไรแบบนั้นอ่ะเพื่อให้แต้มมันถึงครับไม่งั้นถ้าคุณแต้มไม่ถึงอ่ะคุณไม่ได้ที่หนึ่งอ่ะคุณผ่านไป ฉากต่อไปไม่ได้นะหรือว่าต้องได้ที่หนึ่งหรือสองผมไม่แน่ใจนะจำไม่ได้แล้วแต่ควรเอาชัวร์ครับผมบอกเรียนตามตรงแล้วควรเอาชัวร์อ่ะของติดกับมันด้วยนะ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะอีมุนิชิมูระเนี่ยก็วิ่งช้า ผมเอาโคตะเลยครับหัวหน้าทีมมักจะเก่งเสมอครับ เก็บไปด้วยดีกว่าครับ ไหนๆก็มีเวลาแล้ว ควรจะถืออาวุธไว้อันหนึ่งนะครับ ดีกว่า ปึ๊บ อุ๊ย อันเนี้ยถ้าเกิดว่าเราเหยียบหัวชาวบ้านนะ มันจะเปลี่ยนด้วยนะ มันจะเปลี่ยนหน้าตาด้วยนะ พอดีผมต้องทำแต้ม ผมเลยลืม mechanic ตรงนี้ไปเลย รีบไปเลยครับ โอ้ย ชั่วช้ามากครับ AI มันก็ร้ายกาจนะอ้าย <laughs> โอ้ย คอร์สเอาอีกแล้ว โอ้โห 70 แต้มเขายังพอไหวนะ อือหือ ร้ายกาจมาก AI มันไม่ยอมผมเลยนะ มันวิ่งช้า โอ้ย โดนลมอีกอะ อ๋อ เข้าที่หนึ่งครับ ด่วนเลยครับ อย่าไปยุ่งกับมันครับ รีบขึ้นได้ รีบขึ้นเลยครับ โอ้ย นี่แน่ <laughs> เอาสักหน่อย สงสัยต้องไปตีในน้ำอีกรอบอ่ะ โอ้ย ที่4ตลอดเลยครับ ที่4มันไม่ได้คะแนนนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอ้ ไม่ได้ครับ ต้องตีเยอะๆนะ มันจะได้คะแนนนะ เนี่ย มันมีคนโดน HP หมดนะครับ ก็เลยออกจากการแข่งขันนะครับ เนี่ย เพื่อนๆดูคะแนน ผมก็จะได้195แล้วเห็นไหม สามารถใช้วิธีนี้ได้นะ นี่คือวิธีขี้โกงขั้นสุดยอด โอ้ย ผมพลาดเอง วิ่ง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  250 ครับ เต็มยังไม่รู้นะ เนี่ยอย่างเงี้ย มันการันตีเพื่อว่าเพื่อนๆผ่านแน่ๆครับ ปึ๊บ ได้แล้ว อย่างนี้ผมไปฉาก2ต่อได้ครับ ดื้อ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  cross country นะ พอไม่ใช่ arcade มันจะคลิปผมจะยาวๆนิดนึงนะ อ๋อ นี่ครับ เนี่ยครั้งสุดท้ายแล้ว มันบอกว่า คะแนนคุณไม่ได้ติด1ใน2เนาะ เพราะนั้นมันจะผ่านไม่ได้ครับ เรนเกตสึ865 เลโค โอวาริครับ ต้องเป็นที่1เท่านั้นครับเพื่อนๆ ถึงจะรอดครับ โอ้โห เศร้าเลย <laughs> เนี่ยมันไม่ได้เล่นง่ายๆนะเพื่อนๆ อ่ะไม่เป็นไร งั้นผมขอแนะนำแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวผมไปทำคลิปแบบป๋าเปี๊ยกอยากเล่นอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเล่นให้จบเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เกมนี้สนุกอยู่ครับผม เดี๋ยวเราไว้พบกันกับคลิปเล่นเต็มเนาะ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับ EP ที่ 17 ครับ ไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ